สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาลงบอสกวางชั้นที่2กันนะครับ ต่อเลยนะ ชั้นที่1นี่ผมก็ลงไว้ให้แล้วนะครับ ในช่องนะไปหาดูกันได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ผมก็มีร้านมาแนะนำนะครับ เป็นร้านนี้เลยนะครับ ร้าน ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับเขามีขายรหัสเกม 7 บาทนะครับ รหัสก็มีปลาแสงบวกริมิรุนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีปลาแสงโคลาโบริซิโร่ด้วยนะครับ อย่างอื่นก็มีนะครับ อย่างเช่น ID ดองเพชรนะครับ แบบ 3,900 นะครับ ที่จะเอาไปเปิดดัตนรกก็ได้นะครับ หรือแบบ ID อื่นๆก็เข้ามาเลือกหาเลือกชมกันได้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมก็จะขอบอกอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่มาเล่นใหม่นะครับ ทุกๆชั้นเลยนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่1ถึงชั้นที่3นะครับ ในเฟสที่2แล้วก็เฟสที่4นี่ต้องตีให้ตรง ทุกสีนะครับ ถ้าตีไม่ตรงนะครับ ก็ สมมตินะครับ ชั้นที่2นี่จะติดแช่แข็งนะครับ ชั้นที่3นะครับ จะติด กัดก่อนนะครับ ในชั้นที่2นี่นะครับ มันจะมี เฟสที่2นะครับ ที่ต้องระวังนะ เพราะว่า ถ้าเราจบไม่ได้ใน2 turn ของเรานะครับ เราจะตายนะ ก็คือต้องจบให้ได้2 turn นะครับ แต่ถ้าจบไม่ได้ใน2 turn นะครับ ก็ ตีให้ติด แช่แข็งนะครับ หรือตี ผิดสีนะ เราก็จะไม่ตายนะครับ วิธีแก้นะ เกมนี้ผมก็มีอาวุธของน้องงูนะครับ ก็จะง่ายนะ ที่จริงใครไม่มีเฟก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องหาตัวสีแดงตัวอื่นมาแทนนะครับ จะใช้ DNA ก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องมีดวงในการ ดวงการ์ดนะครับ เพื่อให้ได้ skill ตีของ DNA ด้วยนะครับ แต่เฟนี่มันเป็น skill ตี2ใบนะ ผมก็เลยแนะนำให้ใช้เฟดีกว่านะครับ เผื่อดวงไม่มีนะครับนี่ เห็นไหมตอนนี้ก็เฟไม่ขึ้นนะ มีแต่การ์ดดัดขึ้นนะครับ อันนี้คือ ตีจบเลยนะครับ ตีจบเฟสนี้เลยนะ แล้วก็เอา ulti ปานะครับ เร่ง ulti ปานะ อันนี้คือจบแน่นอนนะครับ นี่นะครับในเฟสที่2นะครับของชั้นนี้นะ ก็ผมว่าน่าจะอันตรายที่สุดแล้วนะครับในชั้นนี้นะของเฟสนี้นะไม่ใช่เฟสนี้ดิของชั้นนี้นะเฟสนี้จะอันตรายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเราจบไม่ได้2 turn ก็ ตายนะครับ แต่ถ้าตีผิดสีนะครับก็ไม่ตายนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับต้องตีเรียงสีก่อนนะครับตอนแรกมันจะเข้า damage 1ก่อนนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้คือไม่เข้านะครับ3ใบแรกของเราจะไม่เข้านะครับ ก็ใบต่อไปจะเป็นใบสีฟ้านะครับ เพราะว่าต่อจากน้องงูนะ นี่นะครับอย่างนี้เลยนะ ใบสุดท้ายของป่าผมถึงจะเข้านะนี่เห็นไหม damage 1นะครับ นี่นะ ตีให้ครบสีก่อนนะครับ3ใบเลยนะ นี่นะครับอันต่อไปคือเข้าแน่นอนนะครับ นี่เลยนะเข้าแล้วนะ ใน turn หน้าของผมต้องจบให้ได้นะ การ์ดเฟผมเหลืออยู่ใบหนึ่งนะ น้องงูนี่แนะนำให้ใช้ทามิโอแดงนะครับ เอามาเด้งเลือดนะ กันตายนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็ตีน้องเฟได้เลยนะครับเพราะว่ามันบนหัวกวางนะครับดูได้นะ หรือมุมขวาบนก็ได้นะครับวิธีการตีสีนะ เฟนะครับแล้วก็น้องงู แล้วก็ปลาจบนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บดัด ไว้ใบหนึ่งแล้วกันนะครับการ์ดขั้น3นะครับ เอาการ์ดดัดตีเผื่อไม่ตายนะครับ แล้วก็อาติของป๋าผมนี่ก็เป็นอันติ5นะ มือไปตายแหละ นะครับ เฟสที่3นี่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าตียังไงแต่ว่าตีไปเรื่อยๆก็ได้นะครับชั้น3นะ ไม่ใช่ชั้น3ดิเฟส3นะครับ ก็ย้ายไปเลยนะเพราะว่ามันไม่ต้องตีตามเรียงสีนะ ก็ ตีไปเลยนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้ครับ นี่นะเคลียร์การ์ดด้วยนะครับ ปึ้มไป ก็ปาตีต่อนะครับ นี่เลยนะครับ ใน turn หน้าผมก็จะจบได้แล้วนะเฟสนี้นะครับ โอ้โหการ์ดฟรีโอ้มาอยู่นะครับใบหนึ่ง เดี๋ยวใน turn นี้ ผมก็จะ เอาการ์ดดัดตีให้ตายเลยนะ นี่ครับมันติดฟื้นฟูไม่ได้ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยัดไปเลยนะ เอา เป็นนี่แล้วกันนะครับเผื่อไม่ตายนะ ตายแหละนะครับ ก็เลื่อนการ์ดนะครับ มาดูนะครับว่าจะแรงหรือเปล่า แล้วก็ปาปิด บึ้มไป ในเฟสที่4นะครับก็ตีเรียงสีเหมือนเดิมนะครับ ที่จริงมันจะยากตรงเฟส2นะ ถ้า damage ไม่ถึงก็ต้องตีให้ผิดสีนะครับ อันนี้คือเอาป๋าเปิดก่อนเลยนะ ป๋าแล้วก็เฟ แล้วก็น้องงู แล้วก็ป๋าต่อนะครับ ตีเรียงสีไปเรื่อยๆนะครับ งูตียัดเลยนะ บึ้ม ยัดไป หน้าผมก็จะจบได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอาอันติปลาจบเลยแล้วกันนะครับในเทิร์นหน้านะ ผมว่ามันก็ไม่ยากนะครับสำหรับชั้นนี้นะ ถ้ามีอาวุธนะถ้าไม่มีอาวุธก็อีกเรื่องนะครับ แล้วก็เฟนะเพราะว่าบนหัวเป็นสีแดงนะครับบนหัวกวางนะ เฟ แล้วก็น้องงูนะครับ แล้วก็อันติ ปลาเลยนะ แล้วก็เฟอีกรอบนะครับ น่าจะจบแล้วนะครับมาจบละ อันติแรงอยู่นะครับอันติปลา พอเป็นอันติ5เลยนะ ยัดไป บึ้ม จบแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ใครที่ชอบหรือใครที่ ไม่รู้อะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมตอบอยู่นะ ก็ไว้เจอกัน ชั้นที่3นะครับ ไปละ